ไปดูความเคลื่อนไหวการเมืองกันต่อนะคะหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ต้องไปควบคุมตัวคนในตระกูลบูรณุปกรณ์เพราะว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการบิดเบือนร่างรัฐธรรมนูญด้วยวันนี้นะคะมีคำชี้แจงจากคสช.ค่ะพันเอกปิยพงศ์กลิ่นพันธ์รองหัวหน้าศูนย์ประชาสัมพันธ์ส่วนงานรักษาความสงบสำนักงานเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติบอกนะคะว่าการควบคุมตัวคุณทัศนีบูรณุปกรณ์อดีตสสเชียงใหม่ของพรรคเพื่อไทยและพวกดำเนินการไปเพื่อสอบสวนเพิ่มเติมว่าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งจดหมายบิดเบือนร่างรัฐธรรมนูญหรือเปล่าแล้วก็การควบคุมตัวคุณทัศนียืนยันว่าเป็นไปตามกรอบกฎหมาย
ครับ
ใช้อำนาจของคสช.ที่สามารถคุมตัวได้ในระยะเวลาเจ็ดวันนะคะส่วนความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาทั้งการกระทำการใดๆให้เกิดความปั่นป่วนในบ้านเมืองและซ่องโจรนั้นทางทีมกฎหมายของคสช.ก็กำลังพิจารณาดูอยู่ว่าพฤติกรรมของคุณทัศนีนั้นเข้าข่ายหรือไม่ถ้าหากเข้าข่ายก็ต้องไปขึ้นศาลทหาร
อืมส่วนความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งคนนะครับก็คือคุณบุญเลิศ บูรณุปกรณ์เพิ่งจะเดินทางกลับมาจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็กลับมาถึงเมืองไทยเมื่อวานนี้เห็นบอกว่าไปที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าและเช้าวันนี้ฮะก็เดินทางเข้ามาที่กรุงเทพมารายงานตัวที่มณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดนะครับขณะเดียวกันก็มีข่าวว่าทางทหารโดยกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยของเชียงใหม่ไปเชิญตัวคุณไพรัตน์ใหม่ชมพูซึ่งเป็นรองนายกอบจเชียงใหม่ก็เป็นการเชิญตัวตามคำสั่งของคสช.ฮะเพราะว่ามีหลักฐานบางส่วนที่พอจะเชื่อมโยงนะฮะว่าคุณไพรัตน์นั้นอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับจดหมายที่ไปบิดเบือนตัวของร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะวันนี้ยังมีความคืบหน้าจากฝั่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะคุณมงคลสุขใสค่ะก็พูดถึงการปฏิบัติตามคำสั่งของคสช.ก่อนหน้านี้ที่มีคำสั่งออกมาว่าให้คุณบุญเลิศระงับการปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนจนกว่าผลการสอบสวนเรื่องการบิดเบือนร่างรัฐธรรมนูญจะออกมาขณะนี้ทางจังหวัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาแล้วค่ะเป็นอำนาจของผู้ว่าเชียงใหม่แต่ว่าสิ่งที่นายกอบจเชียงใหม่และทีมงานถูกกล่าวหาดูว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานในส่วนท้องถิ่นเพราะว่ากฎหมายมันแยกส่วนกันเป็นคนละบทฉะนั้นจะต้องรอดูผลทางอาญาก่อนว่าจะออกมาเมื่อไหร่แล้วผิดหรือไม่เรื่องนี้ทางท่านผู้ว่าบอกขออภัยค่ะรองผู้ว่าบอกนะคะว่าต้องใช้เวลาอีกพอสมควรค่ะ
ครับ
สำหรับคำสั่งตามม สี่สิบสี่ที่ ให้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด พักการทำหน้าที่ แล้วก็ในข้อสองนั้นน่ะให้จังหวัดดำเนินการสอบ ในระหว่างนี้อยู่ระหว่างการตั้งกรรมการก็แล้วแต่ท่านผู้ว่าว่าจะตั้งใครเป็นกรรมการสอบนะครับ ส่วนเรื่องจะมีความผิดหรือไม่มีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะว่าสิ่งที่สิ่งที่ทาง ท่านนายกและทีมงานถูกกล่าวหาเวลาเนี่ยดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการท้องถิ่นเลยนะ มันเป็นคนกฎหมายคนละบทกันเพราะฉะนั้นก็ต้องรอต้องรอ ดูว่าในทางทางอาญาผลทางอาญาเป็นอย่างไรซึ่งต้องใช้เวลาอีกเยอะครับ